สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมวันนี้มากับรถปีใหม่ๆ ใหม่น้อยๆกับเจ้า Isuzu Hi-Lander นะครับ ISUZU D-MAX HI-Lander ปีจดทะเบียน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับพี่ และที่สำคัญเลขไมล์ใช้งานมาวิ่งมาบนท้องถนนแค่ สามหมื่นสามพัน โลเท่านั้นเองพี่ คันนี้มาในเกียร์ธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพี่อยากได้รถยนต์คันนี้ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ Isuzu D-Max Hi-Lander สีขาวนะครับพี่ LDA คันนี้ติดต่อสอบถามต่ายได้ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี ต่ายขายรถยนต์อยู่ที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นรถยนต์มือสองไว้ใจต่าย ไว้ใจเรื่องรถยนต์มือสอง ติดต่อสอบถามต่ายได้ตลอดเวลานะพี่นะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก พี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เบอร์นี้ติดต่อสอบถาม แอดไลน์เพิ่มเพื่อนกดติดตามได้นะครับพี่ และที่สำคัญปีใหม่ไมล์น้อย ซื้อรถทั้งทีพี่ต้องดีที่สุด ต่ายอยากให้พี่มาดูมาชมมาทดลองขับกันที่ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี D-Max Hi-Lander คันนี้ต่ายเปิดขายเปิดจำหน่ายในราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองพี่ ห้าแสนเก้าพัน บาทไม่ว่าจะซื้อสดไม่ว่าจะซื้อผ่อนสอบถามต่ายได้นะครับพี่ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบ แอดไลน์เพื่อนๆกดติดตามได้เลยนะครับ และที่สำคัญรถสวยมากปีก็ใหม่ไมล์ก็น้อย สามหมื่นสามพัน โลคันนี้ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี ซื้อรถทั้งทีต้องดีที่สุดพี่ เพิ่มเพื่อนผมกดติดตามผมนะครับ เป็นกำลังใจให้กันสักนิดพี่ แล้วจะมีรถยนต์ที่สวยแบบนี้ มาให้พี่ชมมาให้พี่ดูมาให้พี่เลือกซื้อ วันนี้ต่ายขออนุญาตนะครับพี่บอกสเปครถเลยแล้วกัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สามหมื่นสามพัน โล เกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย cc Blue Power นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ห้าแสนเก้าพัน บาท จบสดได้จะผ่อนก็ได้ ติดต่อต่ายได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับผม สวัสดีครับ